แพรวพราวยันเจตนาดีเปิดรับบริจาค ชาวเน็ต Comment ให้ดูก้องห้วยไร่เป็นตัวอย่าง โอนให้บุ๋มปนัดดาบางส่วน แต่แอดมินโพสต์ว่าจะโอนทั้งหมด ล่าสุดค่ะพี่น้องเอ้ย ทางแพรวพราวได้โพสต์บอกว่า แอดขอเปิดส่งกำลังใจทหารไทยจากด้อม เอส พี บอกต่อ เอฟ ซี บ้านเรานะคะ พี่น้องเราที่อยู่ติดชายแดนดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ กำลังใจพี่น้องชาวไทยด้วยค่ะ ทักเพจส่งสลิปได้เลยค่ะ ถ้าอยู่ในด้อมส่งสลิปผ่านแอดมินได้เลยนะคะ การที่เรารับบริจาคอันนี้คือการช่วยเหลือเบื้องต้นเท่าที่ประชาชนจะทำได้ค่ะ ยอดทั้งหมดที่เรารวบรวมผ่านบัญชีของคุณพัฒนันจะโอนเข้ามูลนิธิบุ๋มปนัดดาทั้งหมดวสันค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นชาวเน็ตมีการตั้งคำถามบอกว่าโอนให้บุ๋มปนัดดา สามหมื่น โอนเข้ากองทุนตัวเอง สามหมื่นเก้าพัน ไหนบอกว่าจะโอนไปบัญชีคุณบุ๋มทั้งหมดนะ แต่ช่างเถอะอนุโมทนาบุญ หลังจากนั้นค่ะพี่น้อง แพรวพราวก็ได้มาโพสต์บน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวค่ะ บอกว่าแพรวซันนะคะพี่น้อง ขออนุญาตแจ้งแฟนคลับทุกท่านนะคะ เมื่อคืนหลังจบการแสดงแพรวพราวซันบริจาค สามหมื่น บาท และวันนี้เงินมาลัยทั้งหมดในรอบของลิเกเมื่อคืน ยอดทั้งหมด สองหมื่นเจ็ดพัน บาท แพรวซันขอสมทบทำบุญกับมูลนิธิเพื่อส่งต่อให้กับศูนย์อพยพ โดยจะมีรถเทพธิดาแอมบูเลนซ์หนึ่ง และเทพธิดาแอมบูเลนซ์สอง เป็นผู้ดำเนินการส่งต่อไปยังศูนย์อพยพนะคะ ขอให้ทุกท่านได้รับผลบุญกุศลโดยทั่วกันวสันค่ะพี่น้อง ซึ่งสงครามระหว่างไทยกัมพูชายังไม่สงบ น้ำใจคนไทยก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆ ล่าสุดแพรวพราวซันบริจาคเพิ่มเติมอีก ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท หลังจากงานลิเกเมื่อคืนนะคะเนาะ หลังจากนั้นก็มีกระแสมานะคะพี่น้อง บอกว่าโอนให้คุณบุ๋ม สามหมื่น โอนเข้ากองทุนตัวเอง สามหมื่นเก้าพัน ไหนบอกจะโอนเข้าบัญชีคุณบุ๋มทั้งหมด หลังจากนั้นชาวเน็ตต่างมาคอมเมนต์นะคะพี่น้องบอกว่ากองทุนนี้จัดตั้งขึ้นเมื่อไหร่เหรอคะว่าซั่นคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าในโพสต์บอกโอนหมด แต่ตอนพูดบอกโอนส่วนหนึ่ง มีอะไรเชื่อได้ไหมคะ นักบุญทุนคนอื่น การทำบุญชัดเจนแบบก้องห้วยไร่ค่ะ บ่มีผู้ใดด่าเลยว่าซั่นค่ะพี่น้อง บางคนก็ตั้งคำถามบอกว่าเงินตัวเองก็มีเยอะแยะทำไมไม่บริจาค ทำไมต้องมาเรี่ยไรคนอื่น มีคลิปบางช่วงบางตอนค่ะที่แพรวพราวกับนิรุยออกมาเว้าค่ะพี่น้องไปชมคลิปก่อนมาฟังคอมเมนต์ต่อค่ะ
แล้วก็ มีการบริจาค มีการเปิดรับบริจาคของดอมเอพีนะคะ ซึ่งแอดมินมันรับบริจาค ซึ่งมันเป็นบัญชีของหนู เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องห่วง อาจจะมีดราม่าโน่นนี่นั่น เฮาตั้งใจว่าเฮาเฮ็ดบุญก็คือเฮ็ดบุญค่ะพี่น้องถ้าผู้ใดคิดบ่ดีอคติหรือว่ามีจิตใจที่บ่ดีก็คือแล้วแต่เขาปล่อยไป
แม่นค่ะ
แต่ว่าในสิ่งที่เฮาตั้งใจ แอดมินตั้งใจว่ายอดบริจาคเนี้ยต้องอ่าโอนไปมูลนิธิ
บุ๋มปนัดดา
บุ๋มปนัดดา แต่ เฮากับสิโอนไปมูลนิธิบุ๋มปนัดดาส่วนหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ก็คือต้องอย่างรวดเร็วเลย เพราะว่า เฮาเนี่ยเป็นคนลาดหญ้าแล้วอ่าทีมเจ้าภาพทีมเก่าแล้วก็หมู่หมู่พวกเฮาอยู่ศรีสะเกษอุบล
แม่นค่ะ แม่น
สุรินทร์บุรีรัมย์เนี่ยหมู่พวกเฮาอยู่ฝั่งนั้นแล้วเขาส่งข่าวมาส่วนตัวประมาณว่า
แม่นค่ะ
ทั้งส่งรูปส่งคลิปมา คนเลี้ยงแบบเลี้ยงคิวรับอาหารรับน้ำน่ะ
ส่งรูปส่งคลิปมา
ตอนนี้มันไม่พอ
เรียงคิวแล้วบางทีอ่ะ
แมน
คือไปอยู่โรงเรียน บางทีไปอยู่วัด แล้วถามมาหน่วยงานเขาว่าหน่วยงานก็เข้าช่วยเหลือ แต่ว่า
ยังไม่เพียงพอ
ยังไม่เพียงพอนะคะ ก็คือที่ขาดหลายที่สุดก็คือน้ำดื่ม
อ่า
น้ำดื่มอันดับแรก แล้วก็ขอเป็นข้าวสารอาหารแห้งเพื่อที่จะไปซอยบันก็เลยที่แรกก็ถามมาถ้าเร่งด่วนก็คือเอาเงินบ่เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่อ่ะมันมีดูแลแต่ว่ามันไม่ได้เยอะ
ข้าวสารอาหารแห้ง แมน อืม
ก็คือที่อพยพมาส่วนมากก็จะเป็นผู้ป่วยผู้เฒ่าเด็กน้อย
อืม
เจ้าหน้าที่ก็มาดูแลส่วนนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าขอเป็นสิ่งของมาเลยได้บ่
อืม แมน แมน
อ่าบ่บ่ขอเอาเป็นเงินพี่ยุ้ยเพราะว่าถ้าเป็นเงินมากก็ต้องยากคนไปซื้ออีก
อืม
ก็ขอเป็นสิ่งของมาเลย พวกพี่ยุ้ยได้อีหยังมาแน่ก็คือมาลงให้เลยจังซี่นะคะ
ค่ะ แต่ล่าสุดก็คือมีอ่ากลุ่มชาวบ้านที่เพิ่นรู้จักกันกับเฮานี่เพิ่นก็ไปซื้อของอยู่อยู่ร้าน
แม่น
อ่าเป็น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 ร้านซื้อของ ข้าวสารอาหารแห้งแล้วนี่ลุยก็โอนบริจาคให้ทางร้านเลย
ทางร้านนะคะ
จังซี่นะคะเพราะว่าเพิ่นก็บ่รับโอนส่วนตัวแล้วเพิ่น
เป็นเป็น มี
โอนจ่ายอยู่ร้านเลยจังซี่นะคะ
มีมูลนิธิของของกาฬสินธุ์ที่เพิ่นไปฮอดที่แล้ว แต่ว่า
อ่า
ก็คือไปเบิ่งแล้วผู้บาดเจ็บหลาย
อ่า
ผ้าก๊อซพวกอันนี้บ่พออุปกรณ์การแพทย์บ่พอเพิ่นก็เลยขอมา
อืม
อันนี้นี่ด้วยก็เลยเอาเงินส่วนตัวจกไปก่อนเพราะว่าเฮาบ่ได้ฮู้ว่ายอดบริจาคจะได้เท่าใด
อ่าอ่าอ่า
เฮาก็เลยจกจกคือก็คือทำบุญในในส่วนของเฮาไปเลยจังซี่นะครับพี่น้อง
ตอนนี้ยอดบริจาคนะคะ ก็จะประมาณประมาณตอนที่แพลวดูน่ะ เกือบจะสี่หมื่นแล้ว ตอนนี้น่าจะได้สี่ห้าหมื่นแล้วนะคะ แล้วก็เงินส่วนตัว <coughs> ของแพลวอีกก็จะรวมสมทบอีกของสั้นอีกก็จะรวมสมทบอีก
เงินส่วนตัวของแพรวของซันแล้วก็เราจะมีกลุ่มปิดยี่สิบหก
อ่า
ใช่ไหมของเราแล้วก็จะแบ่งแบ่งเงินกลุ่มปิดส่วนนั้นไปช่วยด้วยนะคะเท่ากับสิซื้อเบื้องต้นสิซื้อน้ำข้าวสารแล้วก็พวกอาหารแห้งนี่แหละพี่น้องที่ที่กินได้ง่ายๆเพิ่นว่า
แมนแมน แมน ใช่ใช่ ค่ะ
ก็สิไป
อันอันใดพ่อซอยกันใดก็ซอยเล็กๆน้อยๆตามกำลังเฮาล่ะพี่น้องตามกำลังเฮาตามกำลังแฟนคลับที่เพิ่นอยากร่วมอยากซอย แต่บางคนก็คือเขาเข้าใจอยู่ว่าเฮาก็บ่ได้มีกำลังบางคนก็บ่ได้มีกำลังที่จะมา support
แมน
ก็แค่ส่งกำลังใจให้กันกดไลค์กดแชร์ช่วยเหลือกัน
ขอบคุณมาก
เล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเป็นกำลังใจแล้วพี่น้องเออ
ค่ะพี่น้องแพรวพราวยังเจตนาดีเปิดรับบริจาคนะคะพี่น้อง หลังจากมีประเด็นดราม่าออกมานะคะเนาะทางซันวงศกรก็ได้ออกมาโพสต์ค่ะพี่น้องบอกว่าทุกคนมีสิทธิ์บริจาคได้หมดแหละครับ จะมากจะน้อยตามกำลังและแรงกำลังปักใจเรา แค่เราส่งกำลังใจให้พี่น้องฝั่งชายแดน และพี่ทหารก็ถือว่าดีมากแล้วครับ ซันแพลว เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามเขาช่วยกันเต็มที่ ตามกำลังครับ อย่ามานั่งคิดเล็กคิดน้อยว่าทำไมทำบุญแค่นั้นแค่นี้ ผมว่ามันไม่ใช่เหตุการณ์บ้านเมืองขณะนี้นึกถึงว่า ถ้าเราเป็นเขาเจอเหตุการณ์แบบนี้กับครอบครัวตัวเองจะเป็นอย่างไรวะสันค่ะพี่น้อง ซึ่งประมาณว่ายังไงพี่น้องทุกๆคนที่บริจาคเป้าหมายเดียวกันครับ คือช่วยพี่น้องชาวไทยด้วยกัน เพราะเราคือคนไทยค่ะพี่น้อง หลังจากสั้นโพสต์แบบนี้แล้วชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยค่ะ บอกว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ครับ เอาความโปร่งใสเป็นที่ตั้ง และเอาความจริงมาพูดกันครับ ความจริงเป็นยังไงก็อธิบายให้ เอฟ ซี เขารู้จัก ให้เขาเข้าใจสิครับ ไม่มีใครเขาเชื่อถือก็อย่าทำ ทำอะไรก็ไม่เข้าตาใครหรอกทางที่ดี อย่าทำดีกว่า บ่รู้จะว่ายังไงเบิดคำสิเว้าเพิ่นว่า โบราณเพิ่นว่าคนใดหนังสือจะรู้ดี คนทำอะไรควรคิด เห็นโพสต์แวบๆแต่เลื่อนผ่านค่ะ คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าเขาติงเรื่องโอนเงินเข้าบัญชีแพรวพราวจ้า ทำไมไม่แนะนำ เอฟ ซี ให้โอนเข้ามูลนิธิที่ไหนก็ได้ ทำไมต้องโอนเข้าบัญชีแพรวพราวแค่นั้นเองจ้า คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วค่ะ แต่พิมพ์แบบงงๆอ่านไปงงๆค่ะว่าซั่นเพิ่นว่า หลายๆคนก็บอกว่าประเด็นน่าจะอยู่ที่ว่าแพรวพราวไม่โอนไปทั้งหมด หกหมื่น กว่าบาทละค่ะ ความคิดส่วนตัวนะเพิ่นว่าใดๆแล้วนะคะ พี่น้องแพรวพราวเพิ่นก็บอกว่ายันนะคะ ยันมีเจตนาดีเปิดรับบริจาคเด้อค่ะเด้อ จังใดกะ เป็นกำลังใจนะคะ พี่น้องให้ชาวไทยทหารไทยทุกคนนะคะ มีความปลอดภัยเด้อพี่น้องขอให้นะคะ เหตุการณ์ณปัจจุบันนี้สงบสุขลงไปด้วยดีค่ะพี่น้องเดี๋ยวลาได้นำข่าวสารมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยเอาไว้พอกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ